อนาคตของเงินกีบซึ่งเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของลาวอย่างไม่แน่นอนครับ สกุลเงินมีค่าอ่อนแอลงอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และการฟื้นตัวจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ สาเหตุหลักประการหนึ่งครับที่ทำให้ค่าเงินกีบของลาวอ่อนค่าลง ก็คือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศ ลาวพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะไฟฟ้า พลังน้ำ และเหมืองแร่ เพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามครับ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกที่ลดลงประกอบกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ส่งผลเสียต่อรายได้จากการส่งออกของลาว สิ่งนี้สร้างแรงกดดันต่อเงินกีบลาว และมีส่วนทำให้ค่าเสื่อมราคาครับ นอกจากนี้ลาวยังมีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมาก ซึ่งหมายความว่ามีการนำเข้ามากกว่าส่งออก สิ่งนี้ทำให้เกิดแรงกดดันเพิ่มเติมต่อเงินกีบของลาว เนื่องจากต่างประเทศต้องการเงินตราต่างประเทศเพื่อชำระค่านำเข้า การขาดดุลมีสาเหตุหลักมาจากการพึ่งพาการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องจักรและเชื้อเพลิงของประเทศ นอกจากปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วครับ เสถียรภาพทางการเมืองและนโยบายของรัฐบาลยังมีบทบาทในการฟื้นตัวของสกุลเงินกีบอีกด้วย สปป.ลาวมีรัฐบาลคอมมิวนิสต์พรรคเดียว และนโยบายของลาวอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ ความสามารถของรัฐบาลในการปฏิรูปเศรษฐกิจที่มีประสิทธิผล ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ และการกระจายตัวของเศรษฐกิจ จะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นตัวของเงินกีบ ปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อเงินกีบลาวอีกประการหนึ่งครับ ก็คือสถานการณ์หนี้ของประเทศ สปป.ลาวมีการกู้ยืมเงินจำนวนมากเพื่อใช้ในโครงการพื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการกู้ยืมเงินจากจีน อัตราส่วนหนี้สินต่อ GDP ของประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความสามารถในการชำระหนี้ในระยะยาว หากลาวเผชิญกับความยากลำบากในการชำระหนี้ ก็อาจจะทำให้เงินกีบอ่อนค่าลงและขัดขวางการฟื้นตัวได้ ในด้านบวกครับ สปป.ลาวได้พยายามดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศและสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจ รัฐบาลลาวได้ดำเนินนโยบายเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว นอกจากนี้ลาวยังเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ซึ่งให้โอกาสสำหรับความร่วมมือและการบูรณาการในระดับภูมิภาค ปัจจัยเหล่านี้อาจส่งผลให้เงินกีบของลาวฟื้นตัวได้ในระยะยาว อย่างไรก็ตามครับ สิ่งสำคัญที่ควรทราบครับ ก็คือการกู้คืนสกุลเงินเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ในประเทศและต่างประเทศ การฟื้นตัวของเงินกีบจะต้องอาศัยการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน เสถียรภาพทางการเมือง นโยบายของรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ และการจัดการหนี้ของประเทศอย่างรอบคอบ นอกจากนี้ปัจจัยภายนอก เช่น ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลก และสภาวะเศรษฐกิจในภูมิภาค จะส่งผลต่ออนาคตของสกุลเงินกีบอีกด้วย สรุปครับว่าอนาคตของเงินกีบลาวยังไม่แน่นอนครับ การฟื้นตัวของสกุลเงินจะขึ้นอยู่กับปัจจัยในประเทศและต่างประเทศรวมกัน รวมถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ นโยบายของรัฐบาล การจัดการหนี้ และเงื่อนไขภายนอก แม้ว่าลาวจะพยายามดึงดูดการลงทุนและการสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจ แต่การฟื้นตัวของค่าเงินกีบน่าจะเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปครับ ซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างยั่งยืนและเงื่อนไขที่เอื้ออำนวย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บโพสต์จมครับ